เก่งอย่างสงบ พลังของความนิ่งและการไม่พูดมาก ศาสตร์ของคนเงียบแต่ทรงพลังและการสื่อสารแบบมีสติ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังและการแข่งขันการเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอหรือไม่มีตัวตนเสมอไปแต่กลับกลายเป็นพลังลึกล้ำที่หลายคนมองข้าม เก่งอย่างสงบ คือการแสดงความสามารถโดยไม่จำเป็นต้องอวดอ้างไม่ต้องแข่งขันเสียงดังแต่เลือกที่จะนิ่งสังเกต และพูดเมื่อถึงเวลาเท่านั้น ความนิ่งเป็นท่าทีของคนที่มีสติมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างสุขุมคนที่เงียบมัก ใช้เวลาในการฟังมากกว่าพูด และนั่นเองที่ทำให้พวกเขาเข้าใจสิ่งรอบตัวลึกซึ้งยิ่งขึ้น การพูดให้น้อยลงแต่มีคุณภาพมากขึ้น คือหัวใจของการสื่อสารแบบมีสติ คนเก่งที่แท้จริงไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดเก่งที่สุด ในห้องแต่เป็นคนที่รู้ว่าควรพูดอะไรตอนไหน และอย่างไรพลังของความนิ่งช่วยให้เราควบคุมตัวเองไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น ง่ายๆมันเป็นเหมือนเกราะที่มองไม่เห็นแต่แข็งแกร่ง การเก่งอย่างสงบไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิกภาพ แต่มันคือทัศนคติ และวิธีการใช้ชีวิตเราไม่ต้องเสียงดัง เพื่อให้คนอื่นยอมรับแต่ให้การกระทำของเราพูดแทนนั่นแหละคือพลังของความเงียบที่แท้จริง ความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความมั่นคงทางจิตใจ ความนิ่งคือภาวะของจิตใจที่สงบมั่นคง และไม่หวั่นไหวไปกับกระแสของโลกภายนอกมันไม่ใช่การยอมจำนนหรือไร้ปฏิกิริยาแต่คือการเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือไม่ไหลตามเสียงดังของโลกอย่างไม่จำเป็น คนที่นิ่งไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะพูดหรือไม่มีความสามารถแต่พวกเขารู้ว่า ไม่จำเป็นต้องแสดงออกทุกครั้งที่มีโอกาสพวกเขาเข้าใจว่าความสนใจจากภายนอกไม่สามารถกำหนดคุณค่าภายในได้ จึงไม่รู้สึกต้องวิ่งไล่ตามการยอมรับจากใครแต่เลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรีและสติ ความนิ่งเป็นสัญญาณของผู้ที่รู้จักตัวเอง คนเหล่านี้รู้ว่าจังหวะของชีวิตไม่ใช่การเร่งรีบแต่คือการรู้ว่าจะก้าวเมื่อไหร่ จะหยุดเมื่อใด และจะพูดอะไรในเวลาไหนพวกเขาไม่จำเป็นต้องยืนยันคุณค่าของตนด้วยคำพูดที่ฟุ่มเฟือยแต่ปล่อยให้การกระทำและความเงียบสงบของจิตใจเป็นผู้บอกเล่าแทน คนที่เก่งจริงมักไม่รีบร้อนจะพูด เพราะเขาเข้าใจว่าคำพูดมีพลัง และเมื่อใช้ผิดที่ผิดเวลาอาจทำร้ายผู้อื่น หรือแม้แต่ตัวเองความนิ่งฟังด้วยใจเปิดคือทักษะของผู้นำที่แท้จริง เพราะบางครั้งการฟังอย่างลึกซึ้งมีค่ามากกว่าคำพูดที่ยาวนานแต่ไร้สาระ การนิ่งไม่ใช่การปิดกั้นแต่คือการเลือกเปิดเผย ในจังหวะที่เหมาะสม เพราะในความเงียบมีพลังของการใคร่ครวญ และในความนิ่งมีสัญญาณของปัญญาที่ลึกซึ้งกว่าที่ใครหลายคนจะเข้าใจได้ในทันที พลังของการฟังเชิงลึก Deep Listening ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูดความเร่งรีบ และการแข่งขัน เพื่อเป็นที่สนใจการฟังกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย แต่ในความเงียบและความตั้งใจนั้น เองมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่พลังของการฟังอย่างลึกซึ้ง คนที่พูดน้อยมักเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะเขารู้ว่า การพูดที่แท้จริงนั้น ควรมาจากความเข้าใจไม่ใช่ความรีบร้อนคนเหล่านี้มักฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หูพวกเขารับฟังทั้งคำพูดสีหน้าน้ำเสียง และแม้แต่ความรู้สึกที่อีกฝ่ายไม่ได้พูดออกมาโดยตรง การฟังอย่างลึกซึ้งคือทักษะที่ทรงพลังทั้งในโลกของการทำงานและความสัมพันธ์ ในที่ทำงานการฟังอย่างตั้งใจช่วยสร้างความไว้วางใจ ลดความขัดแย้ง และทำให้การสื่อสาร มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้ที่ฟังเก่งมักเข้าใจปัญหาได้เร็วเห็นมุมที่คนอื่นอาจพลาด และสร้างทางออกที่ชาญฉลาดกว่า ในความสัมพันธ์ส่วนตัวการฟังเชิงลึกคือการให้พื้นที่ทางใจแก่ผู้อื่น เป็นการยืนยันว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอฉันฟังจริงๆ ความเข้าใจที่เกิดจากการฟังไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เราเติบโตในทางจิตใจ การฟังคือกระจกสะท้อนตัวเอง เมื่อเราฟังด้วยใจที่เปิดกว้างเราจะเริ่มเห็นความคิดความรู้สึก และอคติของตัวเองผ่านสิ่งที่เรารับฟังเราจะรู้ว่า เราควร พูด เมื่อใดและควรพูด อย่างไร จึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพราะบางครั้งไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ต้องการคำแนะนำแต่ต้องการแค่ ใครสักคนที่ฟังอยู่ตรงนั้น Deep Listening ไม่ใช่การเงียบเฉยแต่คือการอยู่ด้วยอย่างมีคุณภาพ มันคือการตั้งใจฟังโดยไม่รีบตัดสิน ไม่ขัดจังหวะ และไม่พยายามเอาชนะบทสนทนาคือการอยู่ในปัจจุบันกับคนตรงหน้า โดยไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปที่คำตอบหรือสิ่งที่เราจะพูดต่อไป ในยุคที่ใครๆก็อยากพูดการเลือกที่จะฟังอย่างแท้จริง อาจกลายเป็นหนึ่งในของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กันได้ การสื่อสารอย่างมีสติ ในยุคที่ทุกคนสามารถสื่อสารได้ตลอดเวลาการ พูด กลายเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว แต่ในความง่ายนั้นเองกลับทำให้คำพูดมากมายสูญเสียพลังที่แท้จริง ไปการพูดมาก ไม่ได้แปลว่าเข้าใจกันมากขึ้นเสมอ และการพูดน้อยก็ไม่ได้แปลว่า ไม่แสดงออก การพูดน้อยลงไม่ใช่การปิดปากตัวเอง แต่คือการเลือกเว้นวรรคให้กับความคิดเลือกกรองคำก่อนปล่อยออกมาเพราะคำพูดที่เปล่งออกไปแล้ว ไม่อาจเรียกกลับคืน และบางครั้งสิ่งที่เราพูดโดยไม่รู้ตัวอาจกลายเป็นแผลในใจคนฟังไปตลอด การสื่อสารอย่างมีสติจึงเริ่มต้นจากความรู้ตัวในเจตนา เราพูดเพราะอะไร เรากำลังพูดเพื่อแบ่งปันหรือเพื่อเอาชนะ เรากำลังพูดเพื่อเข้าใจกันหรือแค่ต้องการให้ตัวเองดูดี คำถามเหล่านี้คือกระจกสะท้อนที่ดีเพราะการสื่อสารที่มีคุณภาพไม่ได้วัดกันที่จำนวนคำแต่วัดกันที่ความตั้งใจเบื้องหลังถ้อยคำเหล่านั้น พูดเมื่อจำเป็นพูดด้วยเมตตาและพูดเพื่อสร้างสะพานไม่ใช่กำแพง การสื่อสารอย่างมีสติจึงไม่ใช่แค่ทักษะแต่คือการฝึกจิตฝึกใจ ให้เข้าใจตัวเอง และเข้าใจผู้อื่น มันคือการยอมรับว่าทุกคำพูดของเราอาจส่งผลต่อคนตรงหน้า และการเลือกเงียบในบางช่วงเวลาก็อาจทรงพลังไม่น้อยไปกว่าคำพูดที่ดีที่สุด ในขณะที่การพูดพร่ำเพรื่อหรือการพูดเพื่อดึงดูดความสนใจอาจทำให้คนฟังอิ่มตัว การพูดอย่างรู้สึกตัวกลับสร้างพื้นที่แห่งความเข้าใจพื้นที่ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายกล้าเปิดใจ โดยไม่กลัวการถูกตัดสิน การสื่อสารอย่างมีสติคือการให้เกียรติทั้งตัวเราเองและคนที่อยู่ตรงหน้า เพราะเราไม่ได้พูดเพื่อเอาชนะความเงียบแต่พูดเพื่อเชื่อมโยงใจของคนสองคนเข้าไว้ด้วยกัน ภาวะผู้นำแบบนิ่ง ในโลกของการบริหารและการนำทีมเรามักถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าผู้นำต้องมีคารมต้องกล้าพูดกล้าสั่ง และอยู่แถวหน้าเสมอแต่ในความเป็นจริง ผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดหลายคนกลับไม่ใช่ผู้ที่พูดเสียงดัง หรืออยู่กลางเวทีหากแต่เป็นผู้ที่นิ่งพอจะรับฟังเห็นพอจะเข้าใจและมั่นคงพอที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจจริง ความนิ่งไม่ได้แปลว่าเฉยชาหากแต่คือความมั่นใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผู้นำที่นิ่งมักไม่รีบตอบโต้เมื่อสถานการณ์ตึงเครียด แต่ใช้ความสงบเพื่อประเมินสถานการณ์มองเห็นภาพรวม และตัดสินใจด้วยไหวพริบ และเมตตาไม่ใช่อารมณ์ หรืออัตตาพวกเขารู้ว่าทุกคำพูดมีน้ำหนัก และทุกการกระทำสะท้อนตัวตนของผู้นำมากกว่าคำสั่ง Quiet Leaders ใช้พลังแห่งการฟังเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงผู้คน พวกเขาไม่เพียงฟังสิ่งที่คนพูดแต่ยังฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และด้วยความเคารพในความเป็นมนุษย์ผู้นำเช่นนี้จึงมักสร้างความศรัทธาได้อย่างยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีค่าและถูกได้ยินจริง ฮ่าฮ่า พวกเขาไม่ควบคุมคนด้วยเสียงดังหรือความกลัวแต่ด้วยความเข้าใจความน่าเชื่อถือ และการกระทำที่สม่ำเสมอ การสร้างวินัยในองค์กรการปลูกวัฒนธรรม หรือแม้แต่การขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ล้วนเกิดจากผู้นำที่นำด้วยแบบอย่างไม่ใช่เพียงคำพูดลอย ฮ่าฮ่า ไซมอน ไซเนกเคยกล่าวไว้ว่า ผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดเก่งที่สุดในห้องแต่ควรเป็นคนที่ฟังเก่งที่สุด และคำพูดนี้สะท้อนความจริงอย่างลึกซึ้งว่าการเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่เรื่องของการครอบงำพื้นที่การสนทนาแต่เป็นเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้เติบโต ภาวะผู้นำแบบนิ่งคือการยืนอยู่ตรงกลาง โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจแต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงแรงนำที่สงบและมั่นคง ไม่เร่งเร้าแต่ไม่หย่อนยานไม่เงียบเฉย แต่ไม่อวดอ้างพวกเขาเป็นผู้นำที่นำด้วยจิตใจ ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง เป็นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นกล้าเดินตาม ด้วยความศรัทธาไม่ใช่ความกลัว ศิลปะแห่งความนิ่งในทางจิตวิทยาและพุทธปัญญา ความนิ่งอาจดูเหมือนสิ่งเงียบๆที่ไม่มีพลังแต่ในหลายศาสตร์ ทั้งทางจิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology และพุทธปัญญาโบราณความนิ่งกลับถูกยกให้เป็นรากฐานของจิตใจที่แข็งแรงและมีสติสัมปชัญญะสูงสุด ในทางจิตวิทยาเชิงบวกความนิ่งไม่ได้หมายถึงการอยู่นิ่งเฉยแต่คือ ภาวะของการอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว เป็นความสามารถในการวางความคิดฟุ้งซ่านวางความกังวลที่ผูกติดกับอดีต หรืออนาคตและกลับมาอยู่กับตรงนี้เดี๋ยวนี้อย่างเต็มเปี่ยม ความนิ่งจึงไม่ใช่การหยุดเคลื่อนไหวของร่างกายแต่คือการเคลื่อนไหวภายในที่มีสติและสมดุล คนที่สามารถรักษาความนิ่งทางใจไว้ได้ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกภายนอกมักเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน ทางอารมณ์สูง พวกเขาไม่ตกหลุมพรางของการเปรียบเทียบไม่หลงไปกับเสียงชื่นชม หรือคำวิจารณ์ เพราะจิตของเขาตั้งมั่นอยู่บนฐานของความเข้าใจตนเอง ในขณะเดียวกันพุทธปัญญาก็ให้ความสำคัญกับความนิ่ง อย่างลึกซึ้งโดยถือว่าเป็นหนึ่งในผลของการฝึกเจริญสติและสมาธิ ความนิ่งในทางพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงภาวะของจิตที่เงียบสงบแต่คือความสามารถในการ รู้เท่าทัน กิเลสความคิดอารมณ์ และปรากฏการณ์ทั้งหลายโดยไม่ถูกกลืน หรือผลักไส นิ่งแต่รู้นิ่งแต่ปล่อยวางนิ่งแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งการตื่นรู้ คนที่เก่งอย่างสงบจึงไม่ใช่คนที่ไร้ไฟแต่คือคนที่ควบคุมไฟในใจได้พวกเขาอาจทะเยอทะยานแต่ไม่กระวนกระวายอาจมีเป้าหมายแต่ไม่ยึดติดพวกเขาใช้ความนิ่งเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจทำงานและอยู่รวมกับผู้อื่นอย่างมีเมตตาและปัญญา สุดท้ายความนิ่งจึงเป็นทั้งศิลปะและศาสตร์ เป็นศิลปะของการฝึกฝนตนเองให้ค่อยๆละทิ้งความว้าวุ่น และเป็นศาสตร์ของการเยียวยาใจอย่างลึกซึ้งความนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่การพยายามจะนิ่งแต่คือการยอมให้ทุกอย่างเป็นไปโดยที่ใจเราไม่หวั่นไหว ความเงียบคือเครื่องมือของนักคิด ในยุคที่เสียงดังดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของอิทธิพลการแสดงความคิดเห็นรวดเร็วกลายเป็นเรื่องปกติและพื้นที่ในสื่อสังคมเต็มไปด้วยเสียงของผู้คนที่ต่างแข่งขันกันพูด ความเงียบกลับดูเหมือนสิ่งที่แปลกแยกแต่สำหรับนักคิดนักวางกลยุทธ์และผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริง ความเงียบกลับกลายเป็นทรัพยากรอันทรงพลัง เพราะในห้วงแห่งความเงียบสมองจึงเริ่มทำงานอย่างลึกซึ้ง นักคิดที่แท้จริงมักเข้าใจดีว่าความเงียบไม่ใช่การว่างเปล่า แต่คือช่วงเวลาที่สมองอยู่ในโหมด สังเคราะห์ พวกเขาใช้ความเงียบเป็นพื้นที่ในการทบทวนข้อมูลที่ได้รับมาอย่างรอบด้านฟังสิ่งที่ยังไม่ได้พูดออกมาสังเกตสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และเชื่อมโยงรายละเอียดเล็กๆ ให้กลายเป็นภาพใหญ่ที่ชัดเจน ความเงียบจึงไม่ใช่ช่องว่างของความคิดแต่คือห้องทดลองของมัน นักสร้างสรรค์ที่เก่งมักไม่รีบพูดเพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดที่ดีเกิดจากการตกผลึก ไม่ใช่แค่จากแรงบันดาลใจชั่ววูบการนิ่งคิดก่อนพูด ไม่ใช่ความเฉื่อยชาแต่คือสัญญาณของวุฒิภาวะทางปัญญาและความรับผิดชอบต่อผลของคำพูดตนเอง ในบริบทของการทำงานเชิงกลยุทธ์ความเงียบคือช่วงเวลาทอง ที่ใช้วางแผนตีความโอกาส ประเมินความเสี่ยง และตั้งคำถามที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อเอาชนะแต่เพื่อให้เข้าใจ และตัดสินใจอย่างมีคุณภาพ เพราะคำตอบที่ดีที่สุดมักเกิดขึ้นในใจที่เงียบที่สุด คนที่นิ่งในที่ประชุมอาจกำลังคิดไกลกว่าที่คนอื่น คาดคนที่พูดช้าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้ แต่เพราะเขากำลังเลือกคำที่สื่อสารอย่างมีผลลัพธ์จริง ไม่ใช่แค่พูด ให้ครบประโยคหรือเรียกความสนใจ สุดท้ายแล้วความเงียบของนักคิดจึงไม่ใช่การ เว้นเสียง แต่คือการสร้างเสียงที่ชัดเจนหนักแน่น และทรงคุณค่ากว่าเสียงใด ๆ ที่พูดไปโดยปราศจากการคิด ทำไมพูดให้น้อยแต่ได้มาก ในโลกที่ทุกคนต่างพยายามจะเปล่งเสียงของตนออกมาให้ดังกว่าคนอื่นการ พูดน้อย อาจดูเหมือนเป็นการลดบทบาทตัวเอง แต่ในความเป็นจริงกลับเป็นยุทธศาสตร์เงียบที่ให้ผลลัพธ์เกินค่าสำหรับคนที่เข้าใจศิลปะของการสื่อสารอย่างลึกซึ้ง ได้ความน่าเชื่อถือ คำพูดที่น้อยแต่หนักแน่นมักสะท้อนให้เห็นว่าผู้พูดผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ และกลั่นกรองมาอย่างดีคนที่พูด ในจังหวะที่เหมาะสมมักสร้าง Impact ได้มากกว่าคนที่พูดตลอดเวลาโดยไม่มีสาระ ในวงสนทนาเมื่อคนที่ไม่ค่อยพูดเอ่ยปากทุกคนจะหยุดฟัง โดยอัตโนมัติ เพราะคำพูดของเขามีน้ำหนักจากความเงียบที่สะสมมา ได้ความเคารพ เมื่อคุณเลือกพูดเฉพาะเมื่อจำเป็นคนรอบข้างจะเริ่มรับรู้ว่าคำพูดของคุณมี คุณค่า ไม่ใช่แค่ปริมาณ พวกเขาจะเคารพคุณไม่ใช่เพราะเสียงดังหรือพูดเก่งแต่เพราะคุณรู้ว่าเมื่อใดควรพูดและเมื่อใดควรฟัง การพูดให้น้อยจึงกลายเป็นภาษาของวุฒิภาวะ และสะท้อนถึงจิตใจที่มั่นคงไม่ต้องเร่งรีบอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจตลอดเวลา ได้ความสงบ การพูดน้อยไม่ใช่แค่เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกแต่มันช่วยสร้างพื้นที่ภายในให้กับตัวเองด้วย คนที่พูดมากมักเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรหรืออาจต้องแบกรับผลของคำพูด โดยไม่จำเป็นขณะที่คนพูดน้อย จะมีเวลาคิดก่อนพูด จึงไม่ต้องเสียใจภายหลัง ความนิ่งจึงกลายเป็นเครื่องมือในการรักษาความสงบทางใจ และช่วยให้คุณมีพลังเหลือไว้จัดการกับสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิต ได้โอกาส คนที่พูดมากมักจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตนเองอยากสื่อออกไปแต่คนที่พูดน้อย และฟังเก่ง จะสามารถมองเห็น สิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด เพราะการฟังอย่างตั้งใจคือการเปิดประตูให้กับมุมมองใหม่ โอกาสใหม่ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม นักเจรจาเก่งๆ และผู้นำที่ชาญฉลาดมักเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไม่เร่งรีบพูดแต่จะเก็บข้อมูลสังเกต และเลือกจังหวะให้เหมาะเจาะ นั่นคือการคว้าโอกาสอย่างแท้จริง ในชีวิตของคนเรามีหลายเส้นทางที่เราเดินผ่านไปทุกก้าวย่างนั้น ล้วนเต็มไปด้วยสิ่งเร้า จากภายนอก ทั้งจากการพบปะผู้คนการแข่งขันทางสังคม และความคาดหวังต่างๆ ที่มักจะส่งผลกระทบต่อจิตใจ และการตัดสินใจของเราการที่เราเลือกที่จะพูดมาก หรือลงมือทำอะไรอย่างเร่งรีบบางครั้ง ก็เป็นการตอบสนองงอต่อแรงกดดันเหล่านี้ แต่การที่เรารู้จักเก่งอย่างสงบ โดยการใช้พลังของความนิ่งและการไม่พูดมากกลับเป็นทางเลือกที่สะท้อนถึงความเข้มแข็งภายในตัวเองที่คนส่วนใหญ่ ไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที ในบทความนี้เราได้กล่าวถึงพลังของการเงียบและการไม่พูดมากว่าเป็นเครื่องมืออาที่สามารถช่วยให้คนเราสามารถเข้าใจโลกภายในและภายนอกได้อย่างลึกซึ้งขึ้นการเงียบไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกแต่มันคือการให้เวลาแก่ตัวเองในการพิจารณาและประมวลผลสิ่งงอที่เกิดขึ้นรอบตัวการที่เราพูดให้น้อยลงไม่ได้หมายความว่า เราไม่สามารถแสดงตัวตนหรือแสดงความคิดเห็นได้แต่กลับหมายถึงการที่เราสามารถเลือกที่จะพูดในเวลาที่เหมาะสมพูดในสิ่งที่มีคุณค่าและใช้คำพูดอย่างมีสติ การเป็นผู้นำด้วยความนิ่ง หนึ่งในด้านที่การเงียบและความนิ่งสามารถแสดงผลได้อย่างมีพลังที่สุดคือในด้านภาวะผู้นำผู้นำที่เก่ง อย่างสงบมักจะไม่ได้ทำตัวเป็นศูนย์กลางของความสนใจแต่พวกเขามักใช้ความนิ่งของตนในการตัดสินใจอย่างรอบคอบและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพพอผู้นำเหล่านี้สามารถฟังผู้อื่นได้อย่างจริงใจและสามารถใช้พลังของการฟังเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีในที่สุดความนิ่งทำให้พวกเขามีท่าทีที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันหรืออารมณ์ชั่วขณะและทำให้คนรอบข้างเคารพในความสามารถของพวกเขา การฟังอย่างตั้งใจเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการพูดน้อยลงก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เราเสียความเป็นผู้นำในทางงอกลับกันการพูดให้น้อยลงทำให้คำพูดของเราแต่ละคำมีน้ำหนักและความหมายมากยิ่งขึ้นเมื่อพูดออกไปแล้วผู้ฟังจะเข้าใจว่า เราไม่ได้พูดเพื่อให้เป็นไปตามกระแสแต่พูดด้วยความตั้งใจและสติการเลือกที่จะไม่พูดเมื่อไม่จำเป็นช่วยลดการเกิดข้อผิดพลาดจากการพูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือคำพูดที่เกิดจากความโกรธหรือความหงุดหงิด การบริหารชีวิตอย่างมีสติ การที่เราสามารถเก่งอย่างสงบในชีวิตประจำวันนั้นหมายถึงการมีสติในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงการพูดมากเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการที่เราต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดจากการกระทำทุกอย่างในชีวิต เมื่อเราสามารถยับยั้งตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือสิ่งเร้า เราก็สามารถควบคุมชีวิตและทิศทางของมันได้ดีกว่า ในหลาย ๆ ครั้งเมื่อเราถูกกระตุ้นให้ตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างเร่งด่วน อาจทำให้เราหลงลืมที่จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน แต่การเลือกที่จะนิ่งสักครู่เพื่อคิดทบทวนก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรมันช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบการคิดก่อนทำหรือพูดคือกระบวนการที่ทำให้เรามีความสุขและสงบภายใน การมีสติในการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมาย การสื่อสารที่มีสติคือการเลือกคำพูดที่มีความหมาย และตรงกับสิ่งที่เราต้องการสื่อสารการพูดให้น้อยลงแต่มีคุณภาพจะช่วยให้คนรอบข้างให้ความสำคัญกับคำพูดของเรา นอกจากนี้การฟังยังเป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารที่ดีคนที่พูดน้อยแต่ฟังมากมัก จะสามารถทำความเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูดได้ดีกว่าและตอบสนองได้อย่างเหมาะสม พลังของการยับยั้งชั่งใจ ความสามารถในการยับยั้งชั่งใจไม่เพียงแต่จะทำให้เราไม่พูดหรือทำอะไร ที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายเท่านั้นนอแต่ยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และอารมณ์ของเราได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราสามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้เราจะสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติ และรอบคอบไม่หลงไปกับความรู้สึกชั่วขณะหรืออารมณ์ที่อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดการยับยั้งชั่งใจทำให้เราสามารถคิดอย่างมีเหตุผล และทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองและคนรอบข้าง ในมุมมองของจิตวิทยาการฝึกฝนการยับยั้งชั่งใจ เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้การฝึกให้ตัวเองไม่ตอบสนอง โดยอัตโนมัติต่อสิ่งเร้า หรือไม่รีบแสดงความคิดเห็น ในทุกสถานการณ์คือการฝึกสติที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดียิ่งขึ้น การเก่งอย่างสงบในยุคที่วุ่นวาย ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการยอมรับและเข้าใจในพลังของความนิ่ง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเราต้องการพื้นที่ และเวลาที่จะหยุดคิดทบทวน และพิจารณาก่อนที่เราจะกระทำการใด ๆ ความสงบในใจทำให้เราสามารถมองเห็นภาพรวม และไม่ถูกกระทบจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจรบกวนเราในชีวิตประจำวัน คนที่เก่งอย่างสงบในโลกที่วุ่นวายสามารถรักษาความสงบในใจแม้ ในช่วงเวลาที่มีแรงกดดันสูงการมีสติ และการรักษาความนิ่งในใจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเดินทางผ่านอุปสรรคต่างๆได้ด้วยความมั่นใจและสามารถตัดสินใจได้ดีในทุกสถานการณ์ การจบชีวิตด้วยความสงบ ในท้ายที่สุดการที่เราสามารถรักษาความสงบในใจได้ไม่เพียงแต่ทำให้เราผ่านชีวิตได้อย่างมีความสุขแต่ยังทำให้เราสามารถอยู่กับตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างสันติไม่ต้องดิ้นรน หรือแสดงอะไรให้มากมายความสงบที่แท้จริงมาจากการยอมรับตัวตนของเราเองและโลกที่เรากำลังอยู่ ความเก่งที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีการแสดงออกมาอย่างชัดเจนเสมอไปบางครั้งความเก่ง ที่แท้จริงคือการเข้าใจความเงียบและรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่และควรเงียบเมื่อไหร่เมื่อเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ความสงบในใจจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และมีความหมายในชีวิต